ฮัลโหล ตอนนี้เรามาถึงที่สักการะบูชาเจ้าแม่กวนอิมบนยอดเขาก่อนที่เราจะขึ้นถึงเกนติ้งแล้วนะคะให้เพื่อนๆดูเลยว่าข้างบนเนี่ยมีหมอกหนาจัดมากนะคะ ก็คือคล้ายๆเหมือนเราอยู่บนท่ามกลางกับเมฆหมอกเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว อยู่แถวๆนี้ด้วย แล้วก็จะมีหมอกเมฆเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะ นะคะ มีจุดที่ให้ดูอีกที่จุดหนึ่งค่ะ ตามมาเลย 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 จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับที่ให้คนเขาเข้ามาเขียนข้อความนะคะ คล้ายๆกับว่า เขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะ แล้วก็ เขียนว่าคำอธิษฐานนะคะ ว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะอะไรยังไง เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าอธิษฐานแล้ว มันก็จะเป็นจริง อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ สวยมาก แล้วก็พวกเราก็ได้เข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้กันเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเค แล้วให้ดูบริเวณรอบๆเลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ พระเจดีย์นะคะ พระเจดีย์ที่ฮิตฮอตที่นี่อะค่ะนะคะ ก็จะมี ท่านเจ้าแม่กวนอิมข้างบนนู่นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณรอบๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปข้างบนกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ